การออกแบบ B-52 มีชื่อรหัสว่า Stratofortress มีลักษณะการออกแบบรวมถึงเทคโนโลยีที่คล้ายกับ Boeing B-47 Stratojet เช่นรูปแบบการลู่หลังของปีก และรูปแบบของเครื่องยนต์คู่ที่ติดตั้งใต้ปีก ลำตัวของมันยาวถึง 48.5 เมตร และความกว้างจากปลายปีกทั้งสองข้างก็กว้างถึง 56.4 เมตร ในเครื่องบินโครงสร้างรุ่นแรกตั้งแต่ B-52A ถึง B-52F จะมีเพดานหางดิ่งขนาดใหญ่ที่สูงกว่า 9 เมตร แต่ในเครื่องบินแบบหลัง B-52G และ H จะสั้นลง 2.4 เมตร นอกจากนี้ในรุ่น G และ H ยังเป็นการออกแบบปีกให้เป็นแบบ Wet Wing นั่นคือภายในโครงสร้างของปีกจะถูกซีลและกลายเป็นถังเชื้อเพลิงได้ ทำให้เครื่องบิน 2 รุ่นหลังนี้มีพื้นที่ในการจุเชื้อเพลิงที่มากขึ้น โดยใน B-52H สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้รวม 47,975 แกลลอน หรือประมาณ 180,000 ลิตร ที่เพียงพอต่อการบินเดินทาง 8,800 ไมล์ทะเล หรือ 16,000 กิโลเมตร และหากทำการรบมันจะบินได้ไกลถึง 14,000 กิโลเมตร น้ำหนักตัวเปล่าของมันหนักถึง 185,000 ปอนด์ หรือประมาณ 83 ตัน และน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดของมันมากถึง 488,000 ปอนด์ หรือหนักกว่า 220 ตัน โดยถูกรองรับด้วยฐานล้อแบบ Bicycle 4 คู่ ที่มีฐานล้อหลักที่ด้านหน้า 2 คู่ และด้านหลังอีก 2 คู่ โดยฐานล้อทั้งหมดสามารถปรับมุมเลี้ยวเพื่อใช้ในกรณีที่ crosswind รุนแรงในขณะที่วิ่งขึ้นหรือลงจอด นอกจากนี้ที่ปลายปีกยังมีล้อขนาดเล็กสำหรับค้ำไม่ให้ปีกชนกับพื้นดิน เครื่องยนต์เจ็ตทั้ง 8 คือขุมกำลังของเครื่องบิน B-52 มันถูกติดตั้งแบบคู่ 4 คู่ที่ใต้ปีก โดยตั้งแต่รุ่น A ถึง G จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในตระกูล Pratt & Whitney J57 โดยแต่ละเครื่องยนต์จะมีแรงขับประมาณ 10,000 ปอนด์ และถูกปรับปรุงให้สูงขึ้นถึงประมาณ 12,000 ปอนด์ในรุ่นหลังๆ เครื่องยนต์มีระบบ Water Injection ที่จะฉีดน้ำเข้าไปลดระดับความร้อน เมื่อมีการใช้พละกำลังที่สูงในขณะวิ่งขึ้นหรือในกรณีฉุกเฉิน แต่ใน B-52H ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ Pratt & Whitney TF33-P3 ที่ให้กำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็นเครื่องยนต์ละ 17,000 ปอนด์ B-52 ทำความเร็วได้สูงสุด 560 นอต หรือประมาณ 1,050 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วเดินทางได้ที่ 442 นอต โดยที่มีเพดานบินสูงสุดที่ 50,000 ฟุต ห้องนักบิน ในอดีต B-52 จะมีนักบินรวมกับลูกเรือจำนวน 6 คน ได้แก่นักบินและนักบินผู้ช่วย รวมกับนายทหารระบบอาวุธ ต้นหน นายทหารสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และพลปืน แต่ในปัจจุบันได้มีการตัดระบบป้อมปืนที่ท้ายเครื่องบินออกไปทั้งหมดแล้ว จึงเหลือผู้ทำการในอากาศทั้งหมดเพียง 5 คนเท่านั้น โดยในส่วนหัวจะเป็น cabin 2 ชั้น โดยที่นักบินและนักบินผู้ช่วยจะอยู่ที่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังของชั้นบนจะเป็นที่ทำงานของนายทหารสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และอดีตที่ทำงานของพลปืนใน B-52G และ H ส่วนห้องทำงานที่ชั้นล่างจะเป็นที่ทำงานของนายทหารระบบอาวุธและต้นหน ทุกที่นั่งจะมีระบบดีดตัว โดยที่ cabin ชั้นบนจะถูกดีดตัวออกจากทางด้านบนของเครื่องบิน และที่ชั้นล่างจะถูกดีดตัวทางด้านล่าง ระบบเอวิโอนิก เครื่องบิน B-52 นั้นติดตั้งทั้งระบบตรวจจับและระบบอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากสำหรับการทำภารกิจ โดยเซ็นเซอร์หลักๆ จะถูกใช้สำหรับการบินและการนำทาง เช่น เรดาร์ AN/APQ 166 ที่ส่วนหัวสำหรับการนำทางหรือการบินที่เพดานบินต่ำตามภูมิประเทศ Terrain Following Radar แต่ก็จะมีเรดาร์ที่ส่วนท้ายเครื่องสำหรับควบคุมการยิงป้อมปืนที่มีชื่อว่า ANASG 21 ที่ทำการควบคุมการยิงปืนแกตลิงของลำกล้อง 20 มิลลิเมตรแบบ M61A1 ที่ด้านหน้าของเครื่องบินจะมีระบบ ANASQ 151 Electro Optical Viewing System ที่จะประกอบไปด้วยระบบย่อยๆ 2 ตัวนั่นคือ Huge ANAAQ6 Forward Looking Infrared ติดตั้งที่ด้านขวาสำหรับแสดงภาพอินฟราเรด และ ANAVQ 22 Low Light Level Television สำหรับแสดงภาพสี โดยกล้องทั้งสองนี้ช่วยในการบินเพดานบินต่ำและการบินในเวลากลางคืน แต่ยังใช้ประโยชน์ในแง่ของงานเป้าหมายได้จำกัด สายอากาศสำหรับการสื่อสารนั้นมีอยู่จำนวนมากติดตั้งอยู่รอบลำตัวอากาศยาน ทั้งการสื่อสารด้วยวิทยุความถี่ต่างๆ ไปจนถึงการสื่อสารด้วยดาวเทียม แต่สายสัญญาณที่สำคัญที่สุด คือตัวรับสัญญาณคำสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์ที่จะติดตั้งที่ด้านข้างลำตัวทางด้านหลังทั้งสองด้าน ทำหน้าที่ในการรับคำสั่งยิงอาวุธนิวเคลียร์จากประธานาธิบดีสหรัฐ โดยอุปกรณ์นี้จะถูกติดตั้งกับ B-52 รุ่นสำหรับใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ได้เท่านั้น ในการใช้งานอาวุธที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ B-52H ได้ถูกปรับปรุงให้ใช้งานอาวุธแบบนำวิถีได้ ทำให้มีการดัดแปลงติดตั้ง Targeting Pod ลงไปที่ใต้ปีก เช่น Lightning Pod หรือ Sniper Pod ระบบป้องกันตัวเอง เนื่องจาก B-52 นั้นถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามเวียดนาม การป้องกันตัวเองของเครื่องบินลำนี้เริ่มต้นจากระบบ RWR และระบบรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือ ECM จากยุค 60 เช่นระบบ RWR AN ALQ 46 หรือ 48 ระบบแจ้งเตือนการถูกยิงจากจรวดแซมแบบ AN ALQ 153 มาจนถึงชุดสายอากาศจำนวนมากของ jammer แบบ AN ALQ 155 ที่ใช้รบกวนสัญญาณการนำวิถีของจรวดในสมัยก่อนเช่น SA2 หรือ SA3 แต่ในปัจจุบัน B-52H ที่ยังคงถูกประจำการ ถูกปรับปรุงระบบป้องกันตัวเองมาใช้งานระบบ ANALQ-172 ที่รวมการทำงานทั้งตัวรับสัญญาณจากสายอากาศ phased array การแสดงผล และการสร้างสัญญาณ jammer ผ่านระบบ ANALQ-117 โดยนายทหารสงครามอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบินจะเป็นผู้ทำการควบคุมระบบป้องกันต่างๆ เหล่านี้ และนอกจากระบบเรดาร์ jammer ที่เป็นการป้องกันหลักต่อการถูกยิงจากจรวดนำวิถีทางอากาศและภาคพื้นดิน เครื่องบินลำนี้ยังติดตั้งช่องปล่อย chaff แบบ ANALE 24 ที่ใต้ปีกด้านละ 4 ช่อง บรรจุ chaff ได้รวมกันทั้งหมด 1,151 ชุด และช่องปล่อย flare อีกด้านท้ายเครื่องอีก 1 ระบบ ชื่อ ANALE 20 บรรจุ flare ได้ทั้งหมด 96 นัด ระบบอาวุธ อาวุธที่ใช้ในการป้องกันตัวเองของ B-52H นั้น ใช้งานปืนแกตลิงลำกล้องหมุนแบบ 61A1 แต่ในภายหลังได้ทำการถอดปืนชนิดนี้ออกทั้งหมดแล้ว และไม่มีการใช้งานในยุคปัจจุบันสำหรับอาวุธหลักนั้น B-52H นอกจากจะมีช่องเก็บอาวุธขนาดใหญ่ภายในลำตัวแล้ว ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้ที่ใต้ปีกด้านละ 1 ไพลอน โดยแต่ละ 1 ไพลอนมีจุดติดตั้ง 9 ตำแหน่ง โดยในอดีต B-52H จะติดตั้งระเบิดแบบไม่นำวิถี หรือจรวดร่อนนำวิถี AGM-86 ALCM ได้ทั้งด้านนอกและด้านในลำตัว แต่เมื่อมีการดัดแปลงให้เครื่องบินลำนี้ติดตั้งระเบิดนำวิถีได้อย่าง JDAM หรือระเบิดนำวิถีเลเซอร์ จะต้องมีการติดตั้งระเบิดเหล่านี้ที่ภายนอกลำตัวเท่านั้น แต่ในปัจจุบันได้มีการปรับปรุงรางปล่อยอาวุธแบบหมุน Conventional Rotary Launcher ทำให้สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีเหล่านี้ได้ในช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว น้ำหนักบรรทุกอาวุธสูงสุดของ B-52H คือ 70,000 ปอนด์หรือราวๆ 32 ตัน โดยมีอาวุธที่ยังคงประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐปัจจุบันดังนี้ อาวุธนิวเคลียร์ AGM-86B ALCM อาวุธรูปแบบปกติ ระเบิดไม่นำวิถีขนาด 500 ปอนด์ ระเบิดไม่นำวิถีขนาด 2,000 ปอนด์ ระเบิด JDAM ขนาด 500 และ 2,000 ปอนด์ ระเบิดเพฟเวย์ 500 ปอนด์ ระเบิด cluster bomb AGM-154 JSOW AGM-158 JSM ทุ่นระเบิดทางทะเล ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาของวันนี้กันต่อช่อง LT Studio ของเรามีสินค้าที่กำลังลดราคาในร้านค้า Shopee นั่นคือพวงกุญแจรูปหางเครื่องบินกองทัพอากาศไทยที่มีถึง 8 แบบ ซึ่งตอนนี้บางแบบใกล้จะหมดแล้ว หรือจะเป็นแบบ box set สำหรับเป็นของที่ระลึก พิเศษสุดๆ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยส่วนลด 10-34% หากซื้อสินค้าใน Shopee จนกว่าสินค้าจะหมด รีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ ไม่มีผลิตเพิ่มแล้ว เครื่องบิน B-52 เริ่มเข้าประจำการในสหรัฐจากรุ่น A แต่มีเพียงแค่ 3 ลำเท่านั้น โดย B-52B ถือเป็นบัฟแบบแรกที่ถือว่าเป็นเครื่องบินที่พร้อมสำหรับใช้งานจริง มันเริ่มเข้าประจำการในปี 1955 โดยแทนที่เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบเดิม B-36 ในอัตราส่วน 1:1 ในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 1956 B-52B ได้ถูกนำมาทดสอบทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ความร้อน MK-15 ที่หมู่เกาะบิกินี ซึ่งเป็นการทดสอบทิ้งระเบิดนิวเคลียร์แบบฟิวชั่นจากเครื่องบินเป็นครั้งแรกของโลก ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น B-52 ก็ได้ถูกนำไปทดสอบการบินระยะไกลในหลาย ๆ ครั้ง โดยมีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้มันทำลายสถิติการบินระยะไกลหลายสิบชั่วโมง จนถึงเดือนมกราคมปี 1957 B-52B จำนวน 3 ลำประสบความสำเร็จในการบินทดสอบเดินทางรอบโลก โดยไม่หยุดพักเป็นระยะทางกว่า 39,000 กิโลเมตร และใช้เวลาไป 45 ชั่วโมง 19 นาที ภารกิจนี้มีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศหลายครั้ง ในช่วงสงครามเย็น B-52 บางส่วนเข้าประจำการกับกองบัญชาการทางอากาศยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการป้องปรามทางนิวเคลียร์ โดยเครื่องบิน B-52 เหล่านี้จะเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้หากสหรัฐถูกโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากสหภาพโซเวียต ซึ่งจากความกังวลของการใช้ขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ของโซเวียตที่จะมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการตอบโต้ สหรัฐจึงได้เริ่มภารกิจการลอยลำเครื่องบิน B-52 ไว้ในอากาศตลอดเวลา โดยเริ่มตั้งแต่ปี 1958 จากปฏิบัติการ Head Start จนมาถึงปฏิบัติการ Chrome Dome ที่ในปี 1966 นั้นมีเครื่องบิน B-52 บินลอยลำอยู่ในอากาศตลอดเวลา 3 พื้นที่แยกภารกิจออกกันไป เครื่องบินที่ลอยลำอยู่นี้จะบินอยู่ที่เพดานบินสูงและมีหัวรบนิวเคลียร์ติดตั้งอยู่ และพร้อมสำหรับการรับคำสั่งทำภารกิจได้ทันทีหากสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้น แต่เมื่อเหตุการณ์ที่เครื่องบินสอดแนม U-2 ของสหรัฐถูกยิงตกถึง 2 ครั้งเหนือน่านฟ้าโซเวียตและในคิวบาด้วยจรวดนำวิถี SA-2 ทำให้การใช้งาน B-52 นั้นถูกปรับเปลี่ยนแนวทางมาเป็นการบินเพดานบินต่ำเพื่อทะลุทะลวงแนวป้องกันนี้แทนจากการใช้ภูมิประเทศบดบังการถูกตรวจจับและการถูกยิงจากแซม ถึงแม้ว่า B-52 จะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจเพดานบินต่ำแต่ความยืดหยุ่นของเครื่องบินลำนี้ทำให้มันมีอายุการใช้งานที่นานมากกว่าเครื่องบินแบบต่างๆที่จะมาแทนที่มัน อย่างเช่นลำตัวที่มีขนาดใหญ่ของมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้มันทันสมัยต่อภารกิจรูปแบบใหม่ๆ โดยในปี 1963 เครื่องบิน B-52 ทั้งหมดที่ประจำการยกเว้นรุ่น B ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานจรวดนำวิถีหัวรบนิวเคลียร์ระยะไกล AGM-28 Hound Dog เป้าลวง AGM-20 Quail ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นก้าวหน้า และความสามารถในการใช้งานทุกกาลอากาศ ในทศวรรษที่ 1960 เองนั้นมีความกังวลถึงอายุการใช้งาน B-52 เนื่องจากโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดที่จะมาแทนที่มันทั้ง Convair B-58 Hustler และ North American XB-70 Valkyrie ต่างถูกยกเลิกทั้งหมด ทำให้ B-52 กลายเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหลักของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ B-52 จะถูกใช้งานจนพังเสียก่อนที่จะได้รับเครื่องบินใหม่ๆมาทดแทน เมื่อสงครามในเวียดนามเกิดขึ้น เครื่องบิน B-52 รุ่น F จำนวน 28 ลำ ได้ถูกดัดแปลงให้ติดตั้งแหลกสำหรับบรรทุกลูกระเบิด 750 ปอนด์ไว้ภายนอกได้ถึง 24 ลูก และหลังจากนั้นก็มีการดัดแปลงเพิ่มขึ้นอีก 46 ลำ จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 1965 ปฏิบัติการ Rolling Thunder ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยเป็นการโจมตีทางอากาศของอเมริกาที่หวังผลในการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับเวียดนามใต้ กดดันให้เวียดนามเหนือหยุดสนับสนุนการก่อความไม่สงบในเวียดนามใต้ โดยที่ไม่ต้องมีการส่งทหารเข้าไปรบในดินแดนของเวียดนามเหนือ ไปจนถึงการทำลายขีดความสามารถในการขนส่งลำเลียง ทางอุตสาหกรรม และระบบป้องกันภัยทางอากาศของเวียดนามเหนือ เครื่องบิน B-52F ได้ถูกนำมาใช้ในการรบครั้งแรกที่เวียดนามเมื่อเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนั่นเอง โดย B-52 กว่า 30 ลำ ทิ้งระเบิดปูพรมลงสู่ที่มั่นของผู้ก่อความไม่สงบคอมมิวนิสต์ที่เมืองเบนกัต เป็นพื้นที่ 1.6 คูณ 3.2 กิโลเมตร จากความสูง 20,000 ฟุต โดยบินมาจากฐานทัพอากาศแอนเดอร์สันที่เกาะกวม ในปี 1966 B-52F ได้ถูกส่งกลับไปประจำการในแผ่นดินแม่ของอเมริกา และ B-52D เข้ามาแทนที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดย B-52D นั้นได้รับการปรับปรุงที่ชื่อว่า Big Berry ที่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถการบรรทุกระเบิดให้มากกว่าเดิมสำหรับการทิ้งระเบิดแบบปูพรม และนอกจากมันจะเข้ามาประจำการที่เกาะกวมแล้ว ในปี 1967 มันยังเข้ามาวางกำลังในสนามบินอู่ตะเภาประเทศไทย ทำให้สามารถบินขึ้นไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และในช่วงปลายของสงครามเวียดนาม B-52G เริ่มถูกส่งเข้ามาแทนที่จำนวนหนึ่ง แต่รุ่นดียังคงเป็นกำลังหลักในสงครามครั้งนี้ B-52 มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการทิ้งระเบิดตลอดห้วงสงครามเวียดนาม แม้กระทั่งการรบครั้งใหญ่ Operation Linebacker 2 ที่ทิ้งระเบิดติดต่อกันถึง 12 วัน 729 เที่ยวบิน และทิ้งระเบิดไป 15,237 ตัน และในปฏิบัติการนี้เองสหรัฐสูญเสีย B-52 ไป 15 ลำจากการถูกยิงตก และอีกหนึ่งลำที่ถูกยิงเสียหายและบินมาตกที่ลาว โดยตลอดห้วงสงครามเวียดนามนั้น ยอดสูญเสีย B-52 ทั้งหมดอยู่ที่ 31 ลำ อย่างไรก็ดีมันไม่ได้มีแค่ผลงานในการทิ้งระเบิดเท่านั้น ในสงครามเวียดนามนี่เองยังมีการรายงานถึงการยิงเครื่องบินมิก 21 ด้วยป้อมปืนที่ท้ายเครื่องถึง 2 ครั้งในปี 1972 หลังจากสงครามเวียดนาม B-52 ในหลาย ๆ รุ่นเริ่มหมดอายุการใช้งาน เช่นรุ่น E ที่ปลดระวางตั้งแต่ช่วงปี 1968 จนถึง 1970 ส่วนรุ่น F นั้นปลดประจำการในช่วงปี 1967 ถึง 1973 โดยมีเพียง 23 ลำเท่านั้นที่ใช้งานลากยาวมาจนถึงปี 1978 ในการเป็นเครื่องบินฝึก แต่ในรุ่น D นั้นถูกใช้งานยาวนานกว่ารุ่นอื่น ๆ โดยมันถูกยกเครื่องในโครงการ Pacer Plank โดยการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆของโครงสร้างที่สำคัญ ไปจนถึงพื้นผิวปีกส่วนล่าง โดยในรุ่น D นี้ยังคงประจำการอยู่จนถึงปี 1983 B-52G และ H ถูกบรรจุเข้าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เตรียมพร้อมหรือ Alert ในส่วนหนึ่งของ Nuclear Triad ของอเมริกา ที่ประกอบไปด้วยการส่งอาวุธนิวเคลียร์ 3 ทาง นั่นคือ 1. ขีปนาวุธของแท่นยิงภาคพื้นดิน 2. ขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ และ 3. เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ จนในที่สุดการเตรียมสภาพความพร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมงของ B-52 ถูกยกเลิกลงในปี 1991 การปรับปรุง B-52 ในรุ่น G และ H นั้นเกิดขึ้นจำนวนหลายครั้งในช่วงหลังสงครามเวียดนาม เช่นการปรับปรุงระบบ ECM ใหม่เพื่อรองรับกับภัยคุกคามจากจรวดแซมของโซเวียตในยุค 70-80 ไปจนถึงการติดตั้งระบบ Electro Optical Viewing System ที่ด้านหน้าในการบินเพดานบินต่ำและเวลากลางคืน และการเข้าสู่สมรภูมิการรบก็เกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1991 ต่อการใช้งานอาวุธรูปแบบปกติ ในปฏิบัติการพายุทะเลทราย B-52G จำนวน 7 ลำออกเดินทางจากฐานทัพอากาศบาร์สเดล รัฐลุยเซียนา ในวันที่ 16 มกราคมปี 1991 มันเดินทางกว่า 20 ชั่วโมง เพื่อมายิงจรวดร่อนนำวิถี AGM-86C Air Launched Cruise Missiles แบบหัวรบธรรมดา ใส่เป้าหมายหลาย ๆ แห่งพร้อมกันในห้วงชั่วโมงแรก ๆ ของการโจมตีทางอากาศ มีรายงานถึงความสำเร็จของการโจมตีด้วย ALCM นั้นสูงถึง 85-95% และตลอดห้วงสงคราม B-52 ทำการบินโจมตีและทิ้งระเบิดไปทั้งสิ้น 1,620 เที่ยวบิน ต่อการทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายต่างๆ ที่รวมกันแล้วมันทิ้งระเบิดไปกว่า 40% ของระเบิดที่ใช้ทั้งหมดในปฏิบัติการพายุทะเลทราย การใช้งาน B-52 ในสงครามอ่าวครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญต่อการใช้งานเครื่องบินแบบนี้ในบทบาทของการรบรูปแบบปกติ หลังจากสงครามอ่าวจบลง B-52G ถูกปลดประจำการและถูกทำลายลงในสนธิสัญญาการลดจำนวนอาวุธทางยุทธศาสตร์ระหว่างอเมริกาและรัสเซีย ทำให้เหลือเพียง B-52H ที่ยังคงประจำการกับกองทัพอากาศสหรัฐ การออกรบของ B-52 นั้นยังคงต่อเนื่องจนกระทั่ง Operation Desert Strike ในปี 1996 ต่อการทำลายโรงไฟฟ้าและสถานีสื่อสารของกรุงแบกแดด การบินทิ้งระเบิดต่อเป้าหมายเซิร์ฟในปฏิบัติการ Operation Allied Force ในปี 1999 มาจนถึงในปี 2001 ในปฏิบัติการ Operation Enduring Freedom ที่ B-52 ทำหน้าที่ในการทิ้งระเบิดนำวิถีด้วย GPS เพื่อสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดหรือ CAS ให้แก่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหรัฐในการโจมตีผู้ก่อการร้ายในอัฟกานิสถาน และสุดท้ายการรบอีกครั้งในอิรักต่อปฏิบัติการ Operation Iraqi Freedom ในปี 2003 ถึงแม้ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐจะมีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียอย่าง B-1B Lancer และเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนอย่าง B-2 Spirit แต่เครื่องบินทั้งสองแบบนี้ ดูจะอยู่ในแผนปลดประจำการของกองทัพอากาศสหรัฐในห้วงเวลาอันใกล้ แต่ในทางกลับกัน B-52H นั้นถูกวางตัวให้ประจำการต่อเนื่องไปกับกองทัพอากาศสหรัฐจนถึงทศวรรษที่ 2050 จนกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบใหม่ B-21 Raider จะเข้าประจำการเป็นฝูงบินทิ้งระเบิดหลัก มากไปกว่านั้น เอกสารงบประมาณของสหรัฐในปี 2024 ได้เผยถึงแผนการปรับปรุง B-52H โดยการติดตั้งเครื่องยนต์แบบใหม่ Rolls-Royce F130 ไปจนถึงการเปลี่ยนระบบ Avionics และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย โดยข้อมูลบางส่วนเผยถึงการติดตั้งเรดาร์ AESA แบบ AN/APG-79 เพิ่มเข้าไปด้วย ทำให้เครื่องบิน B-52H ที่ผ่านการปรับปรุงใหม่นี้ จะถูกเรียกว่า B-52J ที่จะรองรับกับการทำภารกิจในศตวรรษที่ 21 และการใช้งานอาวุธชนิดใหม่ที่กำลังทำการทดสอบนั่นคืออาวุธแบบไฮเปอร์โซนิก